ค่ะ
ดีจ้า
ดีจ้า ฮัลโหลยังไง ฮัลโหลก่อน
โน
เดี๋ยวใครใคร อยู่ไหน โน ปิ๊กบ้านไง ปิ๊กบ้าน
บิ๊กบัน
good ไง good good
โม
good อะไร
โม
good
โม
good
โม
อ้าว ลูกเราเป็นวัวซะแล้ว
น้ำมิม
<laughs> อ่ะ good morning ก่อนเร็ว good
ดุด
good
โม
มอ
นิน
เย้ good morning ดีจ้า
เจเจ ดูเป
<laughs> จบแล้ว
อ้า
สองนิ้วด้วยสองนิ้ว ปิ๊กบ้าน ปิ๊กบ้าน ปิ๊กบ้านป่ะ ปิ๊กบ้านป่ะ
บิ๊ก
โอเคก่อน โอเค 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 จบป่ะ
ดูเป
จบป่ะ ไปป่ะ
บ๊ายบาย
จบป่ะ จบปิ้ง
มิน
จบปิ้ง
ดูบิน
กู๊ด
ดุด
มา
นิน
เฮ้ยเฮ้ยบอกฝันดีก่อน เร็ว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 อ่าอ่ามันมันมัน bye bye ด้วย bye bye ไป ไปก่อนไป ไป ไป เร็วๆไป นี่บอกก่อนว่าไป อ้าวอ้าว <laughs> ไป เร็วๆ ไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ